ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำการเล่นนะครับ การเล่นพิณ ที่เป็นที่นิยมกันนะครับ ก็คือการ เล่นลำเพลินไล่ลงลูกน้อยนะครับ ไล่ลงลูกน้อยก็หมายถึงการ ขึ้นมาเสียงสูงนะครับ เช่น จากเราเล่นอยู่เสียงต่ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมมากนะครับในการเล่นพิณนะครับ ผมก็จะมาบอกเป็นโน้ตนะครับ อาจจะมีเสียงก็แก๊กก็แก๊กนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ มาเริ่มกันตั้งแต่ ทำนองลำเพลินก่อนนะครับ ไปแบบช้าๆนะครับ โดลาโดเรมีลามีซอนเลโดลาซอนลา โดลาโดเรมีลามีซอนเลมีโดเรมีลามีโดเรมีลามีซอนเลโดเรมี ลามีโดเรมีลามีซอนเลมีโดมีเลโดเรมี โด ลาซอนลามีซอนลานะครับ ก่อนจะขึ้นเสียงสูงลาโดลาโดเรมีลามีซอนเลโดลาโดมีเลโดเรมีโดลาซอน มีซอนลา แล้วก็ขึ้นมาเสียงสูงครับ มี ขึ้นมามี ดีดมีมี มีแล้วก็ดีดลานะครับลาสายเปล่า มี โด มีลาโด นะครับ มีลาโด มีโดเลลาโด มีลาโดมีโดเลลาโด ฝึกไปแบบนี้นะครับ หลังจากลาโดลาโดเรมีลามีซอนเลโดลาโดมีเลโดเรมี โดลาซอนมีซอนลา มีลาโดมีโดเลลาโด มีลาโดมีโดเลลาโดซอนลามีเลลาโดซอนลามีลาเลลาโด ซอน มีเลซอนลาโดนะครับ ซอนมีเลมีซอนโดลาเลโดเดโดลา มีโดมีโดเลลาโด ซอนลามีลาเลลาโดนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ พอท่อนออกนะครับ หลังจากเรา มีโดมีโดเลลาโดซอน มีเลมีซอนโด ลา เลโดเดโดลาเลโด โด ลาซอนซอนมีเลมีโด มีเลโดเลมีซอนมีเลโดเลมี นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างจะเป็น เทคนิคของพิณนะครับ มาดูอีกรอบนะครับ เมื่อเราขึ้นมาท่อนสูงแล้วเราสามารถ ลงไปท่อนสูงขึ้นไปอีกได้นะครับผมจะลองให้ ท่านฟังดูนะครับ มี โดมีโดเลลาโด มีโดมีโดเลลาโด ซอน มีเลมีซอนลา มีมีลาซอนซอนมีลา มีมีลาซอนซอนลามีเลมีลาซอนซอนลามี นะครับ หรือว่า มีโดมีโดเลลาโดซอนมีเลมีซอนโดซอน โดเลมีซอนเลลา ซอนโดเลมีซอนโดลา เลโดเลโดลาเลโดลาเลโดเลโดลาเลโด ลาในที่นี้ใช้ลาสายเปล่านะครับ หรือว่าจะหัดแบบนี้ไปก่อนก็ได้ เลโดเลมีโดเลโด เล เลลาโดมีโดเลลาโดเลลาโดเลลาโดมีโดเลลาโดอย่างนี้นะครับ ค่อยๆฝึกไปนะครับ แล้วก็ นะครับ ก็ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ